สวัสดีค่ะก่อนลูกสวัสดีค่ะข้าวสวยสวัสดีค่ะอุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยน้องก็อยากออกเสียงเห่า เห็นพี่ๆเล่น มันมาทางนี้แล้วมันมาทางนี้แล้วนี่ อย่าชนยายนะ <laughs> เหนียวเหนียวเหนียว ตัวห้าม กลัวพ่อกับลูกทะเลาะกัน มันไปไหนแล้วลูก ฮะ มันจะมาโผล่ตรงไหนวะไม่ไปไม่ไปมานี่รอมันลูกรอมัน รอมันไม่ต้องไป เดี๋ยวมันก็โผล่ อย่าไปนั่งตรงนั้นสกปรกลุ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 ก เร็ว เอาหายเงียบเลย ไปดูสิ เร็วเร็ว มาเร็ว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 ไปดูสิเร็วเร็ว มาเร็ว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  <coughs> เอาอยู่นี่ <laughs> ให้เดี๋ยวอยู่นี่ <laughs> เหนื่อยยัง ไป ไล่อีกแล้วไล่อีกแล้วไล่อีกแล้ว โอ้ยเจ้าทำไมมันคึกจังวันเนี้ย เอา ชนโต๊ะ อย่า มานี่ลูกมานี่เร็ว ดูข้าวสวยห้ามผัว สวยนี่เก่งจังเลยลูก ไอ้เจ้ามันคึกวันเนี้ย ออกมาออกมา ออกมา <laughs> ยอมแพ้แล้วเหรอลูก ฮะ เดี๋ยวยอมแพ้ละ เหรอ ยอมแพ้พ่อเหรอลูก พอแล้วเหรอลูก ไม่วิ่งละ ไปอีกไหมไปอีกไหม ไปอีกไหม ฮะเหนื่อยยัง อุ้ยข้าวสวย ปากไปขุดอะไรมาเนี่ยฮะ ดูปากกัน หืม มาเช็ดหน้าดู เช็ดหน้าก่อน ปาด ก็ต่ำเก้าอี้จนว่า มาเช็ดหน้าดู